พบกับรายการกิจขยี้ข่าวครับ กับผมกฤษพลเดชวิสัย เป็นการพลั้งปากเป็นการปากไว เป็นความโง่หรือเปล่าไม่น่านะนายกเศรษฐาทวีสิน ไม่น่าจะใช่คนที่โง่ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าพูดจาเรื่องนี้ออกมาได้ยังไงซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมาก มันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆที่พูดออกมาจากปากนายกรัฐมนตรีครับ แล้วมันไม่ได้คุยกันธรรมดาภายในมันเสือกคุยออกอากาศ นี่แหละครับเขาเรียกว่าปลาหมอตายเพราะปาก หลังจากนี้จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ไหม เดี๋ยวจะต้องมีทัวร์ลงจะมีผู้ ร้องเรียนนักร้องต่างๆศรีสุวรรณจรรยา สนธิญาณสวัสดี เรืองไกร เรืองกิจวะเรืองไกร แล้วก็มีหลายต่อหลายคนเชื่อผม เขาพูดอะไรครับเขาไปประชุมครม.เสร็จใช่ปะ เขาต้องมาคุยกับพวกสสในพรรคเพื่อไทย ฮะเขาก็คุยกันก็เหมือนกับคุย ถ่ายทอดให้กันฟังแต่มีช่วงหนึ่งครับ เขาบอกว่า ผู้กำกับ คือมันกรพาไปเขาพูดไปเขาจะไปจัดการเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องดูนี่นอกระบบแล้วเขาก็โยงมาถึงผู้กำกับเขาจะเรียกผู้กำกับ มาประชุมด้วยไง นึกออกปะ คือเราประชุมเนี่ยมันต้องมีในอำเภอพูดถึงท่านในอำเภอผู้กำกับอะไรมาประชุมด้วย แล้วไงเขาก็บอกว่า คนที่ในห้องเนี่ย อาจจะผิดหวัง ส่วนมาก ก็มีที่สมหวังส่วนน้อย ในเรื่องผู้กำกับ แต่ฟังแล้วมันก็ยังคลุมเครืออยู่นะเดี๋ยวรอนายกเศรษฐาออกมาชี้แจงนะว่าคำพูดนั้นหมายความว่ายังไงพอเขาพังพูดมาเสร็จปุ๊บเขาก็วกกลับไปที่อื่นแบบนึกได้ตั้งสติได้ตอนนี้ก็ตีนก่ายหน้าผากแล้วล่ะ ก็เหมือนกับว่าไอ้สสที่อยู่ในห้องเนี้ย ที่มึงฝากเด็กมาให้เป็นผู้กำกับอ่ะ กูทำได้เท่านี้นะ กูทำได้ไม่ทั้งหมดนะ กูได้เท่านี้เอง แสดงว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีการเป็นประธานกตร.นั้นสามารถฝาก ตำแหน่งผู้กำกับได้ด้วยใช่ไหมครับ ใช่ไหม อย่างนั้นเหรอ แล้วคุณไปด่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปด่าวิ่งเต้นไปด่าตัวช้างไปด่านู่นด่านี่ งานนี้นะรังสิมันต์โรม จัดการด้วยนะ แม้คุณจะซูเอียกับใคร ก็ตาม แต่งานนี้มันต้องโดนแน่ๆเชื่อผมไอ้คำพูดแบบเนี้ยคือเรื่องพูดพล่อยๆอ่ะ ฮะ แล้วก็จะต้องมีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีกลางอากาศตอนนี้แหละ อุ๊งอิ๊งนายกรัฐมนตรีคนที่3ที่จะเตรียมไว้ แต่อุ๊งอิ๊งก็เหมือนกันแหละก็ปากพูดพล่อยๆเหมือนกันน่ะพูดอะไรก็ไม่รู้แม่ง หมูกระทะแม่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์ตรงไหนว่าหมูกระทะ กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตรงไหนวะฮะ กินแล้วแม่งก็อ้วนกินแล้วแม่งก็กินเยอะ มันตรงไหนวะกูไม่เข้าใจเลยงงนะเอา นี่แหละครับพลาดแล้วนะเศรษฐาทวีสิน คือ คนที่เป็นคนช่างพูดนะแล้วก็คนที่เป็นใหญ่ แล้วตอนนี้ก็รุแก่อำนาจไง ใช่ปะ มันก็พลาดอย่างเงี้ย พูดมาได้ไงวะ คือมันไม่น่าพูดอ่ะ พออย่างนั้นตอนนี้ต้องรื้อทั้งระบบเลยนะรื้อทั้งระบบเลยนะ ก็รื้อไม่ได้วะในเมื่อนายกรัฐมนตรีมันยังฝากเด็กเป็นผู้กำกับเลย อ้าว แล้วจะมันมาแก้ไขสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ยังไงวะ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์มาดูหน่อย นะ มาดูเรื่องราวตรงนี้หน่อยว่ามันจริงเท็จแค่ไหนแต่เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะอธิบายยังไงเขาอาจจะเดี๋ยวออกมาแล้วตอนนี้กำลัง เรียกประชุม เอาทำยังไงกันดีวะกูพลาดไปแล้วทำไงกันดีวะเอาช่วยหน่อยว่าเดี๋ยวกูจะต้องแถลงข่าวกูจะต้องแก้ตัวยังไงวะไอ้ผู้กำกับนี่มันยังไงวะ กูยังไงวะกูพลาดไปแล้วกูไม่น่าพูดเลย แต่จริงผมบอกให้ว่าไอ้สสอ่ะก็ไม่น่าที่จะไปฝากเป็นผู้กำกับ ไม่ต้องไปฝากเรื่องอะไรวะตีตัวเด็กเอาวะ อ่ะต้องตีตัวเด็กใช่ไหมแล้วจะได้ใช่ไหม หรือไงอ่ะกูก็ไม่เข้าใจ อ่ะและไอ้ผู้กำกับทำไมไม่พิจารณาตามเนื้อผ้าไม่พิจารณาตามความอาวุโสตามความสามารถอ่ะมีการฝากกันได้เหรอวะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ อ่ะ นั่นแหละครับ พอจบ เขาเรียกว่าตายน้ำตื้น เดี๋ยวจะมาดูการแก้ตัวว่ามันเป็นยังไงตอนนี้ข่าวก็ออกไปกระทึกคึกโครมแล้วนะครับ ก็จะมาดูกันในคำแก้ตัว ว่ายังไงและดูซิไอ้พลพรรคของเพื่อไทยว่ายังไง เรื่องไอ้ดิจิตอลวอลเล็ต10,000 บาทก็ยังไม่เชียร์ยังไม่จบ อ่ะ แล้วยังจะมาเรื่องนี้อีกโอ้ก็บ้าไปแล้วบ้าจริงๆผมจะบอกให้ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ ประเทศนี้จริงๆแล้วไม่ได้ตกใจเลยครับมันก็เป็นอย่างนี้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว เพียงแต่มันเสือกออกจากปากนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าเศรษฐา ทวีสินครับ เศร้าใจจริงๆในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะผมก็มีหน้านำเสนอในแง่มุมของผม ใครจะถูกใจไม่ถูกใจก็มันก็เรื่องของแต่ละบุคคลนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับผมผมมีหน้าที่พูดผมก็พูดของผมไปอย่างนี้แหละผมคิดยังไงผมก็พูดอย่างนั้น ก็เท่านั้นเองไม่ได้มีอะไร สลับซับซ้อนไม่มีอะไรไม่ต้องไป เล่นข้อเล่นอะไรมีอะไรก็ซัดกันไปตรงๆเลยพูดกันไปตรงๆเลยมันก็ดีกว่ามันง่ายกว่า ก็เท่านั้นเอง นะครับผม มาซื้อหนังสือผมนะ หนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตนะครับเล่มนี้ผมตั้งใจเขียน เพื่อจะขายให้ได้เยอะที่สุดนะ ราคาเล่มละ290 บาทเป็นรวบรวมเกี่ยวกับเทพเจ้าเกี่ยวกับสายมูเตลูทั้งหมด และเล่มนี้ก็เอาไปใช้ได้จริงนะครับเอาไปเป็นคู่บ้านคู่ห้องพระคู่หิ้งพระติดรถไว้ก็ยังได้ บางทีเราก็ต้องมา แล้วเรื่องวิทยาศาสตร์มันไม่ได้เราก็ต้องมาทางไสยศาสตร์บ้างนะครับ นะ อ้าวไปซื้อไปฝาก คนเยอะๆด้วยปีใหม่นะครับ พรรคพวกเพื่อนฝูงผู้บังคับบัญชาผู้หลักผู้ใหญ่คนที่รักก็ไปฝากด้วยนะซื้อหลายๆเล่มก็ดีนะครับเพราะเอาเงินไปช่วย ผู้ยากไร้จริงๆเอาเงินไปช่วยหมาจรจัดจริงๆครับผมติดต่อผมได้3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยทางไลน์และก็ทางโทรศัพท์ครับเบอร์ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันขึ้นหน้าจออย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องครับดูโฆษณาถ่ายคลิปด้วย มีโฆษณาหลากหลายจริงๆแล้วก็มาซื้อน้ำหอมสายมูเตลูด้วยชื่อว่ามนตาครับ เป็นน้ำหอมซึ่งกลิ่นไม่แพ้น้ำหอมใดในปัตตภีเลยทีเดียวครับราคาขวดละ590 บาทรวมค่าส่ง วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณที่ตามคลิปนี้จนจบขอท่านมีความสุข ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน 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 ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ